ที่ร้านของโอเคเจอละ
ไปเติม
General Good
แล้วร้านศัลยกรรมต้องไปร้านไหน
หมอไงหมอที่อยู่ข้างหลังไงหมออยู่หลังร้านขายเหล็กอ่ะ ขับไปถึงซอยสามแยกปุ๊บเลี้ยวขวา
เอ้ยอย่าลืมถ่ายรูปไว้ล่ะ จะจำไว้ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นผู้หญิง
เหี้ย
ถ่ายคลิปไว้อยู่
เจเจชีวิต
ไหนหมออยู่ไหนหมออยู่ไหน เดเนี่ย hospital เดี๋ยวขวา
Purchase your tracks today.
Hospital
เมื่อไหร่บาร์จะคึกคืนว่าบาร์ไม่มีคนเลยนะ มีเจ๊ทรงผมโมฮอค โมฮอป
ซื้อไม่ได้เหรอพี่เหม่ง
ใช่พี่กดซื้อไม่ได้ ไอ้เต่าก็ซื้อไม่ได้
เนี่ยซื้อ แสดงว่ามีปัญหากันเรื่องเหล็กนะเนี่ย
เมื่อไหร่ระบบธนาคารมันจะเปิดให้ใช้วะ
ไม่ น่าจะอาทิตย์หน้า อาแจ๊บซื้อได้เหรอ
ไม่ได้พี่ซื้อไม่ได้
เนี่ยแม่งมีทองด้วยไม่ธรรมดาเนี่ย
เขาปิดหรือเปล่าเหล็กอะ
ไม่ อาจจะเป็นไปได้เพราะยัง เอ้ยไม่เว้ยพี่ ของทำบ้านเนี่ยซื้อไม่ได้เลยสักอย่าง
Come in. I'll have a look.
บอทมีปัญหา
เนี่ยพวกล็อกไฟฟ้าอะไรพวกซื้อไม่ได้
เอา ชัวร์ดีนะที่เราซื้อไว้ก่อน
เฮ้ย
ไหนลองซื้อปลากระป๋องมาสักอันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อไม้เบสบอลยังไม่ได้เลยพี่
อ่ะสรุปก็คือซื้อเฮียอะไรไม่ได้เลย
บอท NPC มีปัญหา
แจ้งแอดมินได้ไหม
แจ้งเลย ซื้อของไม่ได้เลยแอด
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเย็ดแค่เอาแล้วเขาเกิดกันแล้วทีนี้เรียบร้อย
อะไรอะ
โจรฉกต้นกระท่อม
What is your emergency?
โดนแบบนับครั้งไม่ถ้วนเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนะ
เทรด
มันเอาไปทั้งต้นเลยมันดึงไปทั้งรากทั้งโคนเลยอะ
โอ้โห ขอสัญญกรรมหน่อยเดี๋ยวว่า
เฮ้ยไหลดิไหลไหลไหล
พี่แบงค์
ตอนนี้ยังไม่มีลวด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่แบงค์
แล้วมันเลือกอะไรยังไงอะ
ไหลก่อนดิก็ไหลดิอยากเห็น
ระเบิด
เลยได้ไงวะเนี่ย
เนี่ย
ระเบิดมีให้ซื้อแต่
ครับรวดมาแบงค์ไหนอีก
ไม่มี drop เนี่ยนะ
รวดผมไม่อยู่นะเร็วๆจัดเลยแบงค์จัดเลยจำแจบ
นี่ดูศัลยกรรม
Go ahead. Go ahead. You'll need me sooner or later.
แบงค์ใส่เออ มาตบเหล็กตบอะไรว่าไป อันนี้แบงค์รอบแล้วเหรอครับอันเนี้ยรถไอ้บับวายตรงเนี้ยครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ไหนอะ แล้วไงต่ออะ
แล้วไงต่อวะ
ก็ซื้อดิ อ่ะซื้อไม่ได้ดิบั๊กดิ
แบงค์เขตเราถึงไหนอะ
ฮะ
ถึงตรงไหนไปฝั่งนู้นอะ
หรือยังไง
เนี่ยตามที่อยู่เนี่ย
เพิ่งอัปเดตมามันก็เลยยังบั๊กอยู่
อ่ะลองดิ
เฮ้ยมันซื้อได้เนี่ยมันกดเลขหนึ่งเนี่ยมันซื้อได้
เอาไอ้นี่ไง โอ้ยเยี่ยม
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้มีได้ยินเสียงผ่าตัดด้วยอะเสียงมีดชำแหละ
มันเราไม่ผิดใช่ไหมแบงค์
เบา
นี่ก็เท่ากับว่าเปลี่ยนเพศได้
อ๋อเฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวพี่เหม่งเมื่อ
ๆลอง
ฮะ
กี้ผมเห็น ราคาของเจ้าเต้มันคือ0 บาทแปลว่าซื้อ DLC สามารถศัลยกรรมฟรีแต่ถ้าไม่ก็ต้องเสียตังค์
โอ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยโอ้ยมันแปลงเพศเลย
ที่เอนโดเป็นผู้ชายแล้วเอาเรื่อง
I'll be here when you need me.
เต้เอาตังค์มาจะซื้อระเบิด
โอ้ยพี่เงินที่ผมมีเป็นแสนเลยวะเนี่ยเอ้ยมี 90,000มี90,000
เอามา เอามาจะซื้อกับระเบิด
มาเอามาเอา
ให้ซื้อกับระเบิดมาให้เยอะๆเลย
อ๋อไอ้แพ็คเคียนี่ไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ต้องมาเสียเงิน57,000
เอ๊ะถูก
เออ
แบงค์เราวายไม่
มึงได้เจอดาววังดีกูแน่
ไม่ผิดเหรอ
ฮะ
อ่า
ผิดปะเนี่ย
พี่ใส่
ไม่รู้อะวางไปก่อน
กรอบไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยดูดิ
นี่โคตรเหมือนเลยว่ะ
เหมือนอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อโคตรอุบาทเลยเสื้อ
ไหนวะ
เฮ้ยเหมือนว่ะเท่ว่ะ
พี่แล้ว กางเกงในอ่ะกางเกงในอ่ะ
เฮ้ยมันโคตรเหมือนเลยอะ
กางเกงในอ่ะ กางเกงในผู้หญิงก็เด็
หน้าโคตรแก่เลยอะ
อุ้ยหน้า
ฮะ
ใช่
แม่งใช่เลยหน้าแม่งใช่เลยอะ
กางเกงในผู้หญิง
เฮ้ยเฮ้ยเขามีซับของเขาอยู่
อ๋อเหรอ
เออแต่ทุเรศว่ะ
เฮ้ยหนังจระเข้นะ
เอารถหมดว่ะ
โคตรทุเรศเลยว่ะ
เอ้ยไม่หมดนี่หว่าทำไมวางไม่ได้วะ แบงค์วางไม่ได้อะ รถก็มีนะ
อ๋อ
<laughs>
เอ้ย
เอาอะไรพี่กบกระโดดหรืออะไร
กบกระโดดก็ได้อะไรมาเหอะ
ไอ้กดกระโดดอะแรงเชื่อพี่
เอ้ยซื้อไม่ได้เหมือนกันว่ะ
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยแบงค์บัฟบัฟบัฟต่อยหน่อยต่อยหน่อยผมบัฟ
ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้น่าจะเป็นที่ปัญหาที่แพทเดี๋ยวต้องรอแพทแก้ก่อนต้องรอพรุ่งนี้แหละ
ชิบหายไม่ได้ว่ะ
มาอย่าบังใส่เอ๊ยเดี๋ยวผมใส่ให้
โคตรเท่
อ๋อ ไม่ได้รถหนามมันบั๊กอยู่ในกระเป๋าผมเลยไม่เกี่ยวกัน
อ๋อแสดงว่าหมดแล้ว
ผมขยับเออ น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว แต่มีอีกนะเดี๋ยวไปเอามาก่อน
นี่ถ้าเกิดแม่งมีกบกระโดดหรือว่ามีระเบิดแรงๆนะไอ้เหี้ยกูนึกว่าดอนวังดีแน่นอน
บอกเลยว่า AR4 แปลงเพศ
เข้ามานี่ตายห่าเลย
AR4 แปลงเพศแล้ว
เกาะขึ้นไปไม่เอาแล้วไม่ หมดประโยชน์ชุดเกาะ
พี่ลายสักข้างหลังมาโคตรเท่เลยว่ะ
เออ เป็นรูปอะไรอะ
พระเยซู
เท่ดี เออ
เฮ้ยพระเยซูหรือแม่มารี
ฮะ
หรือพ่อแม่มารีถอดดูดิ
เฮ้ยเด็ดเดซูเดโอ้โห
ไม่เขาเป็นเม็กซิโกเขาต้องอันนี้ดิเขาต้องนับถือพระแม่มารีสิ
เฮ้ย เฮ้ยแปลงเพศแล้วเกมค้างไปเลย
อ่าเรียบร้อย
ไม่สมบูรณ์
<laughs> เรียบร้อยกูแตก
เรียบร้อย
<laughs>
มีคนแตกหนึ่งครับ
ครับ ครับเก็บศพ
เรียบร้อยเรียบร้อย เหมือนจังวะ เหมือนแท้
ของแท้ครับผม
อยู่ในไหนนะแจ๊บ
โคตรเหมือนเลยอะโคตรเหมือน
อยู่ในกระเป๋าคาโม่ในบ้านพี่เหม่งในห้องไอ้ที่นอนพี่เหม่งอ่ะ
อ๋อ แล้วตอนแรกมันเหมือนกับตอนนั้นน่ะมันเหมือนมีตัวอย่างว่ามีตัวละครหลายตัวไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
อนาคต
ค่อยๆอัปเดตอ่ะพี่
ให้ไปเรื่องอนาคต
ไม่มันเป็นเรื่องให้เราซื้อกันเรื่อยๆไงนี่คือการตลาดเขานะ
ใช่พี่
แบบว่ารอบหน้าก็จะมีตัวละครอีก2ตัว
แจ๊บ ลองเอารถออกไปทดสอบหน่อยดิ
ซื้อ
คือเอาลงผมก็ซื้อ
ทดสอบยังไง
เท่าไหร่เต้
ฮะ
239พี่
ลองวิ่งลอดไอ้พวกบ๊อบวายมาดิ
ก็ได้อันหน้านี่ตัวเดียว
ใช่
ไม่หมดแล้วเหรอไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีแล้วใช่ป่ะได้แค่นั้น
ไม่รู้มันมีหน้าอื่นอ่ะผมไม่รู้ว่ามันยังไง
เออเท่ดิเท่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 เออตัวนี้แหละแจ๋ว
เดี๋ยวต้องไปลองในซิงเกิล
คือเขาฉลาดอย่างหนึงว่าที่ให้มีศัลยกรรมเพราะอะไรป่ะเพราะคนเราเสียดาย status เว้ยแต่ว่าตัวละครใหม่มาก็ไม่อยากรีไงทำไงก็ต้องเนี่ยไปศัลยกรรมอย่างนี้แหละ
ถูก ศัลยกรรมมันเปลี่ยนได้หมดเว้ยพี่หน้าตาสีผิวโอ้โห
ใช่ หนักดีกว่าเดิมเลยเหรอ หน้านี้แต่สีผิวนี้ได้ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มั้ง
อ๋อเออว่ะเท่าไหร่นะ50,000เหรอ
เจ็ดแต่ถ้าซื้อแพ็ค0 บาทพี่
ซื้อแพ็ค
ซื้อแพ็คแบบเต้อะมันจะไม่เสียตังค่าศัลยกรรม
อ้าวฟรีเหรอ
เฉพาะตัวนี้นะ เฉพาะหน้านี้นะ
อ๋อ ไม่เพราะว่าไม่ก็เพราะว่าเราเสียเงินซื้อ200กว่าบาทแล้วไง
อืม
มันก็ต้องให้เครดิตคนที่ยอมจ่ายตังค์หน่อย
<coughs> ผมไม่ได้อ่านอ่ะอ่าน เนี่ยพี่แจ๊บพี่มาดูเยซูโท
เฮ้ย ดูดิ
ไหนดู หันหลังมาดิ
เกงในเข้าวินด้วยนะ
เกงนี้ใช่ปะ
เออว่ะเยซูเว้ยแปลกเขานะเขาเป็นคนเม็กซิโกไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
นี่ดูลายสักที่แขนลายสักที่อกโอ้โหโคตรสุด
ไหนตรงไหนออกเหรอ
ปกติจะเป็นพวกพระแม่มารีอะไรอย่างงี้จ้ะ
โอ้ยวิ่งวิ่งเดี๋ยว
โอ้ยเขาสักเยอะ เปลี่ยนลายสักเยอะตาย
โอ้หน้าแม่งโคตรได้เลยอะ
เดี๋ยวลองดูดิ
เออ
อ้าวเป็นไงอมตะด้วย อุ้ย
นี่นี่อมตะนี่ไงอมตะนี่ไง นี่ไงอมตะ
เดี๋ยวลองโดดร่มลงไปเลยว่ามันจะได้แบบ
อุ้ยเตะสวมรอยเลยอะ
ในแพ็คที่มันโชว์ป่ะ พี่ต้นเดี๋ยวดู
เฮ้ย ดูตรงไหนอะ
โดดร่มลงไปดูดิมันจะได้แพ็คมันจะได้แบบในแพ็คหรือเปล่าแบบชุดมาเลย
เออลองดูดิลองดิ
พี่แบงค์ พี่แบงค์มาหน่อย
ไหนมาอะ ไหนวะ
ด้านหลังหน่อยพี่
คันไหนอะ อ๋อแบงค์ไปแล้ว ไหนวะเต้พี่ชะเง้อปวดคอเนี่ย
ไปดิ
โอ้ยโอ้โหพี่ได้เป็นชุดจริงด้วย
เอาใหม่
ว่ะ เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยแม่งเท่ว่ะเอ้ยเต้เต้กดแท็บดิพี่อยากดูรองเท้าอะ
เอา
กดแท็บไม่ได้พี่
รองเท้า
รถดับซะงั้นพี่แบงค์ขอใหม่อีกทีนึง
อ๋อ รองเท้าเป็นรองเท้าเฉพาะปะวะ
อ่ะถอยไปก่อน
เป็นรองเท้าเฉพาะเลยพี่เนี่ยเป็นรองเท้าหนังเห็นปะ
อ้าวแล้วตอนแรก อ๋อไม่เกี่ยวนี่หว่า งั้นถอดรองเท้า
ปกติเราเกิดต้องชุดส้มใช่ปะล่ะ
ถอดรองเท้าเต้ถอดรองเท้าเก็บไว้ก่อน
ห่อทั้งชุดอะเก็บไว้
เออพี่เอาทั้งชุดไปใส่แล้วนี่จะเอาชุดมาแจกกันเนี่ย
ใช่ เอ้ยจริงว่ะเอ้ยเอ้ยเก็บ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 ขอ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 เลย
เออ เนี่ยให้มีดมาด้วยให้ machete ด้วยไอ้เหี้ยปั๊มมีด
เอาละเว้ย
<laughs> ปั๊มมีด
เอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่เอาพี่เอาพี่เอา
อย่าว่างั้นงี้เลยพี่มารับที่โรงอิฐหน่อย
พี่เอาชุด
เปิดรถหน่อยเปิดประตูหน่อยไปเดี๋ยวผมขับรถไปรับเต้
เฮ้ยพี่แจ๊บทำไมเขาเซียนขับรถจังวะวันนี้นะ
อา
ไม่รถมันไม่มีแบต
อ๋อ
เขาต้องการที่จะทำไอ้นี่ไงชาร์จแบตมัน
เฮียโคตรเจ๋งว่ะแถมมีดตลอดงี้
เฮ้ยทุกคนใส่ชุดนี้
อย่างนี้ลงตัวเปล่าเลยฟันเขาได้เลยอ่ะ
ทุกคนใส่ชุดนี้ดีกว่าแล้วก็ยืนแอ็กถ่ายรูปดีกว่าวะ
เออ แม่งโคตรโกงเลยนะเว้ยพี่ผมว่านะแบบโดดร่มลงไปแม่งมีฟีดแม่งมีมีดเลยอะ
ทำไมเต้ไม่เกิดเตียงวะ ทำไมเต้ไม่เกิดเตียงเมื่อกี้
อยากรู้ไงว่าโดดร่มลงมามันได้ชุดด้วยหรือเปล่า เกิดเตียงก็น่าจะได้ชุดด้วยเหมือนกันมั้ง
อ๋อเออ
ใช่มันก็เหมือนกันแหละ
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยแจกทุกคนเลย
เอ้ยแต่อยากรู้ถ้ามันไปลงโซนหิมะมันจะแต่งตัวเป็นยังไง
เฮ้ย
เดือนมั้ง
แจ๊บความคิดดีว่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่มาเอาชุดนี้ไปโลเอาชุดนี้เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวผมลองเด็ดหัวไปหิมะ
เฮ้ยความคิดแจ๊บดีว่ะเผื่อเป็นแจ็กเกตหนังแขนยาว Biker เปล่าวะ
พี่ ถ้าอย่างนั้นน่ะน่ายอมเสียตังค์ซื้อพี่
อืม
ไอ้แขนที่แขนเป็นรอยสักใช่ไหมแขนขวาเนี่ย
อุ้ยพี่รองเท้าแม่งอย่างสวยเป็นบูทยาวเลยบูทสูงเลย
ใช่
เออเนี่ยปลายแหลมเปล่า
ไปไปแหลมหน่อย
หัวเหล็กหัวเหล็กด้วย
คือเตะคนกูว่ามีตาย
ๆมันคือหัวอะไรอะ
หัวเหล็กเปล่าวะ
หัวกะโหลกพี่
อ้าวไม่ใช่หัวเหล็กเหรอดูดิ
มันหัวปลายงอนหัวกะโหลก
เต้อยู่ไหนวะ
เออๆกะโหลกกะโหลกเงาๆเป็นกะโหลกเงิน
หนังจระเข้ด้วยนะเนี่ย
เหี้ย เฮ้ยๆๆๆๆๆเต้เอามามอบเดี๋ยวนี้ชุดหนึ่งเนี่ย เอาชุดมาพี่รอ แก้ผ้ารอแล้ว
เนี่ยในรถ เดี๋ยวยัดไว้ในรถเดี๋ยว
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้
ถึงขั้นแก้ผ้าเหรอ
ลอง
รอรอเลยละโมบละโมบ
ไอ้นี่คืออะไรวะ อ๋อคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อมีถุงมือให้ด้วย
เฮ้ย ครบเซต จัดไป
ใช่พี่เอามีดไปด้วยอะ machete ก็ไม่เหมือนในเกมด้วยพี่ machete แตกต่าง machete skin ด้วย
เออวีไลน์ว่ะ
เติมน้ำมันรถก่อนเดี๋ยวมา
พี่แจ๊บเคมคิวด้วยก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่คิดอยู่
แจ๊บคิวเลย เจ็ดทะลู
โอ้โหแล้วเสียงตัวละครตายไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย
เออ
คนอื่นเขาแม่งเสียงแบบวัยรุ่นไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ใช่วัยรุ่น
ไปชราภาพ
อุ๊ยหนาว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 เชี่ยอากาศหนาวใส่เสื้อก่อน ไม่น่ารีบถอดเลย เอาเรื่อง
ลองไปเกิด D0 นะ
เออ อ้าวแล้วเต้ยัดใส่รถใครไปอะ
แล้วเสร็จแล้วพี่แจ๊บอ่ะ
อ๋อแจ๊บมาแล้วเหรอ
ให้พี่เติมน้ำมันรถอยู่
เออๆๆอ้าว ดูดิ อ้าวเหมือนเดิมนี่ เหมือนเดิม
airdrop ลง A0 โอ้โหข้างบ้านในพวกนั้นเลยนี่หว่า
อยากให้หลบลงกลางบ้านเลยอะ ถ้าลงกลางบ้าน ข้างบ้านใหม่อย่างเดียว
ทำไมรอบนี้มันไม่บ่นหนาววะ หาเรื่องพี่แจ๊บขับรถก่อนพี่แจ๊บขับดิ่งมาดีศูนย์เลยพี่
ดีศูนย์
ใช่
เต้หักคอมาเหรอเต้
โอ้ยพี่เสียดายชุดเสียดายมีด
อืม
ตาย
โอ้โห
ตายซะมา
ตายตายกลับมาเกิดบ้านยังก็ได้เหมือนกัน
มันก็อีกชุดหนึ่งเลยนะ
ไป เออช่างมันเถอะตายสามรอบตรงนี้จะบอกเลยตายสามรอบ
สรุป ยังฆ่าตัวตายไม่ได้สรุปก็
ไม่ได้ ตายเกิดเตียง
ไม่มีเสื้อแขนยาวให้
ไม่มี
แมว
ใช่ชุดเดียว
แต่ว่ามันบ่นหนาวยังเนี่ยมันพูดหนาวยังเนี่ย
ตอนผมเข้าไปซิงเกิลมันบ่นอยู่พี่
ตอนนี้ยังไม่หนาวใช่ไหมเต้ลองนอนดิกดนอนดิ
อืม
เอาอกถูหิมะหน่อยอกถูหิมะหน่อย <laughs> ถูหิมะถูอู้เท้าแม่งสวยว่ะ โอ้สวยสวยสวย
เฮ้ยโหเขาอีเวนต์กันเหรอ
อ้าวเหรอรออะไรอะไปสิ
ผมอยากเล่นด่านไอ้ลงเล่นไหมซอมิลมากกว่าพี่มันได้ skill
skill อะไรพี่
จากอื่นมัน skill ยิงปืนอะ
เดี๋ยว
ไรเฟิลอะ
พี่ปิดเต้ก่อน
อื่นมันไม่ได้ไอ้ที่เราไปเล่นตรงอื่นมันไม่ได้ skill เลยนะ อืม
โอ้ยสบาย
มันอยู่ใน safe zone ไงมันก็เลยไม่ให้
โอ้ดูนนท์ดิดูนนท์มันยิง5ตาย2เหมือนกัน นนท์แม่งเก่ง เปิดประตูให้แป๊บนึงกำลังไป
เขายิงกันแล้วกระสุนลอยไหมหรือมันตั้งใจยิงผมวะ
ผมจะรู้ได้ไงเป็นเต้ล่ะ อ้าวโหรถเฉยเลย
เอา
โง่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าผมหลบแล้วนะรถก็ไม่โดนด้วยนะมันล้มตอนท้ายรถผ่านไปแล้ว ค่อยมันล้มมันบัง
โอเคเสื้อผ้าอยู่ในรถพี่ผมนั่งชาร์จแบตรถก่อน
มาคันไหนวะเนี่ยคันไหนวะอ๋อคันนี้คันนี้โอเค แก้ผ้าก่อนแก้ผ้า โคตรเท่
สมายโดน
เฮ้ยแจ๊บ
อ่า
แมทแม็ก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 
อะไรเหรอ
อ้าวแจ๊บอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่
อยู่
โอเค
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แมท แมทแม็กแม็ก
เออพี่ต้องหาโอ๊ยไม่มีดีไอ้พวกถุงมือพังๆอ่ะที่มัน แบบ
สี สีแล้วแมทแม็กแมทแม็ก แม็กแม็ก
เออ อะไรวะ
อ่า
ลูกซองลูกซอง
สองลูกสอง
สองสั้นสองสั้น
เดี๋ยวนะ เราเคยมีด้วยเหรอบ้านเราอะ
มี
พกเป็นพ็อปพกเป็นพ็อปไว้ เคยมีตัวหนึ่ง ไม่เหลือกินของดูตู้
ไอ้นี่มันยิงคม
ใคร
<coughs> ไอ้นนท์
คมใช่คมจริงยอมรับเลยนิ่งจัด น่าจะแบบมือ สอง นี่ไง แม็กแม็ก ได้ว่ะ
โอ้ยเสียงปาระเบิดก็เป็น
แบงค์ดูแบงค์ดูแบงค์ดูแบงค์แม็กแม็กแม็กนี่คือปืนเข้าป่ะ ได้ปะ ไม่ได้ว่ะ
โคตรได้
แม็กแม็กเว้ยเฮ้ยเออ ไอเนี่ยเหมือนแต่งตัวเหมือนใครเออรู้แล้วแต่งตัวเหมือนใครรู้แล้ว ไอ้นี่ไง หมัดดาวเหนือไอ้เนี่ยเป็นตัวลูกน้องพวกกิกกี้อ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยไอ้พวกกิกกี้อ่ะเป็นแค่ดาวเหนือทำหน้าเบี้ยวๆบุก หน้ากากเหล็กด้วย นี่ หูหุ่นแม่งบางมาหน่อยวะถ้าหนานี่คงเฟี้ยว สุดสุด
ไปแจ้งแอดมินใช่ไหมว่ามันลืมเอาของมาแจกผมชัวร์ๆเลยเนี่ย
เอาไปแจ้ง
อะ
ต้องไปแจ้ง
อะไรวะนั่นไอ้เหี้ยตัวมุดเข้ากำแพงไปเฉยเลย
You have 30 seconds left. You have 15 seconds left. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game over.
แอดมินใครมา
ตายดีเลยจังวะ
โอเคโอเคโอเค แอดมามาละ ได้อะไรไม่เอ่ยแจ๊บ
AK 5กล่องกับตะกวงดำ
กูว่าแล้วเซิร์ฟนู้นมีโปร
เซิร์ฟไหน
ขอบคุณครับ พี่ต้นเอากระสุนเปล่า
กระสุนอะไรอ่ะ
AK พี่อยู่ในรถตำรวจพี่หยิบโลดแล้วก็เอาไปใส่กดกลางผมด้วยพี่
โอ้ยนี่ไงเสียงมันนะโคตรเท่อะมันบอก
ใส่พวงดำด้วย
It's cold it fucking hell
เอาไปใส่ไหน
กดกลางเลยพี่
เฮ้
อ๋อโอเค
เอ้ยใครจะเอาชุดอีกวะ
ไม่เอาอะ
พี่ต้นสต็อกป่ะพี่ต้น
เต้เอา เต้เอาเดี๋ยวไม่เป็นไร
ผมต้องการละลาย fame point ด้วย fame point ผมเยอะเกินไป
มาเต้อยู่เฉย พี่ยิงเองมา
เอามีดฟันดิโอ้โห
เดี๋ยวพอพี่ลอง
นี่เลย
เอาไปสต็อกเอาไปสต็อกใครอยากใส่
เอายางเต้
เอามีดฟันเลย
อยู่เฉยดิหนีไปไหนแล้วเฮ้ย
วาร์ปวาร์ปเซิร์ฟวาร์ป อุ้ยเลย 27
เสียงโคตรใช่เลยอ่ะ เฮ้ยเสียงแม่งได้เลยว่ะ เสียงแม่งคือจัดอ่ะ
Raindrop, drop top, top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up, open the crock pot. We came from.